ปวดคอแบบไหนอันตราย ปวดคออาการยอดฮิตของชาวออฟฟิศ แต่รู้ไหมว่าภาวะปวดคอมีหลายแบบ และอาการปวดคอแบบไหนถือว่าอันตราย ปวดคออย่างเดียว โดยปวดมาถึงบริเวณบ่าและสะบัก กลุ่มนี้แม้ว่าจะหายจากอาการปวดคอได้ง่ายและไม่อันตราย แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีภาวะออฟฟิศซินโดรม หรือหมอนรองกระดูกเสื่อม ปวดเพราะมีการกดทับเส้นประสาท อาการจะปวดร้าวลงแขนไปจนถึงมือ มีอาการชา ในบางรายอาจมีอาการอ่อนแรง เช่น ยกไหล่ไม่ขึ้น ขยับนิ้วหรือกระดกข้อมือไม่ขึ้นร่วมด้วย ปวดเพราะมีการกดทับไขสันหลัง มีอาการปวดคอเรื้อรัง ร่วมกับปวดลงแขนหรือขา หรือมีอาการชาร่วมด้วย ไปจนถึงมีอาการอ่อนแรง ไม่สามารถหยิบจับสิ่งของเล็กๆได้ เดินเซ สูญเสียการทรงตัว บางรายอาจมีอาการเกี่ยวกับการควบคุมระบบขับถ่ายร่วมด้วยค่ะ วิธีป้องกันและบรรเทาอาการปวดคอ การยืดกล้ามเนื้อ ไม่นอนหมอนที่สูงเกินไป ไม่เกร็งคอในท่าใดท่าหนึ่งนานๆ ไม่สะบัดคอแรงๆ จัดโต๊ะทำงานให้เหมาะกับสรีระร่างกายของคนทำงาน สำหรับโรคกระดูกคอ การแพทย์จีนได้จัดอยู่ในกลุ่มโรคชาและปวดเมื่อย อันเนื่องจากเส้นลมปราณติดขัด ทำให้เลือดไหลเวียนช้าลง และเกิดภาวะเลือดคั่ง ไปกีดขวางการไหลเวียนของเลือด จนเกิดอาการปวด ซึ่งสอดคล้องกับหลักการวินิจฉัย และการรักษาอันสำคัญของการแพทย์จีน ปวดแสดงว่าไม่โล่ง โล่งแล้วก็จะไม่ปวด ส่วนพิษลม พิษเย็น พิษชื้นที่สะสมอยู่ในเส้นลมปราณบริเวณคอ บ่า ไหล่ จะจับตัวเป็นก้อน ทำให้เส้นลมปราณและหลอดเลือดมีการติดขัดมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เส้นเอ็น กล้ามเนื้อและกระดูกคอ ได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดไม่เพียงพอ จนเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว จึงเกิดอาการผิดปกติของคอ บ่า ไหล่ สะบัก แขนและมือ หลักการทะลวงหลอดเลือดและเส้นลมปราณบริเวณคอบ่าไหล่ให้โล่งสะอาด สลายภาวะเลือดคั่ง ช่วยให้เส้นเอ็น กล้ามเนื้อและกระดูกคอ ได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดได้อย่างเพียงพอ ขจัดพิษลม พิษเย็น และพิษชื้นที่สะสมอยู่บริเวณคอ บ่า ไหล่ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของโรคกระดูกคอ ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น เสริมสร้างพลังลมปราณเพื่อลดภาวะเส้นลมปราณติดขัด ไม่พึ่งยาแก้ปวด ช่วยให้มีโอกาสหลีกเลี่ยงการผ่าตัด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399